นรกถาวรไม่มีนะพระพุทธเจ้าเห็นหมดแล้วนรกถาวรไม่มีแต่อยู่นานอยู่ซ้ําอยู่นานพยายมมีไหมพระพุทธเจ้าเรียกอะไรพยายมเราเรียกพยายมพระพุทธเจ้าเรียกยมสะนะนิรยายบาลพวกที่พาสันนรลกไปนะยมสะ <c oughs> ก็จะถาม ถึงเทวทูตห้าเคยเห็นคนแก่คนเจ็บนะเคยเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บคนถูกลงทันกรรมกรคนตายไหมนี่แล้วเป็นไงทำความดีบ้างไหมไม่ได้ทำเลยยมสะจะนิ่งพอนิ่งปุ๊บนายนิรยาบาลเนี่ยนะก็จะรู้ ว่าจะต้องทําอย่างไรต่อไปด้วยอาการนิ่งของยามสะก็คือเป็นการเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการของนรกนะยามาสะเห็นแล้วตัวเองก็ยังกลัวเลยเพราะตัวเองก็ยังเป็นปุถุชนต้องเกิดแก่เจ็บตายและตัวเองก็คงไม่พ้นต้องมาเป็นสัตว์นรกนี่อีกครั้งหนึ่งยมสะก็เลยปรารถนาว่าเมื่อตายแล้วเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้ารู้ความคิดของยมัสสะเล่าให้สาวกฟังเล่าให้พิกุทั้งหลายฟังนี่ยมัสสะกำลังคิดอย่างนี้นะบอกขอให้เกิดเป็นมนุษย์ขอให้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนะและขอให้เราเนี่ยได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอให้เราเนี่ยรู้ทั่วถึงธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้วนี่เป็นความปรารถนาของยมัสสะซึ่งเขาก็อยู่ในนรกเขาก็เห็นอยู่เขาก็เลยปรารถนาที่จะรอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้